เงิน4ด้าน วันนี้จะมาพูดถึงเงิน4ด้านนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของเงินที่ได้มาจาก ลักษณะงาน4ประเภทนั่นเอง ซึ่งมีการแยก category เอาไว้นะครับ ซึ่งหลายคนก็รู้จักกันดีนะในหนังสือที่ชื่อว่า Rich Dad Poor Dad นะหรือว่าพ่อรวยสอนลูกนั่นเองครับ ก็เป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่างาน4ประเภทหรือเงิน4ด้านเนี่ยมันคืออะไรนะชื่อถ้าเราจะรู้จักแล้วเราอาจจะเลือกเปลี่ยนไปทำอาชีพที่อยู่ในกลุ่มที่ทำให้เราร่ำรวยได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่เราทำเงินในแต่ละด้านนั้นก็มาจากลักษณะที่แตกต่างออกไปนะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยเนี่ยก็ควรที่จะทำงานที่ทำให้เราได้เงินในประเภทนั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันครับกับเงิน4ด้านงาน4ประเภทว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับเป็นงานที่คนส่วนมากทำกันอยู่นะหรือเป็นอักษรตัวย่อว่า E นะครับหรือ employee นะ employee ก็คือเป็นพนักงานประจำลูกจ้างทำงานประจำที่ต้องเข้าทำงานจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ก็แล้วแต่นะครับในการที่จะทำงานเพื่อแลกกับเงิน หรือเป็นงานที่เมื่อเราทำถึงจะได้นะไม่ทำก็ไม่ได้นะพูดง่ายๆคือต้องทำต่อเนื่อง ในที่นี้หมายความว่าอะไรฮะก็คือเป็นงานประจำนั่นแหละงานทำงานบริษัทเอกชนข้าราชการรัฐวิสาหกิจ งานลูกจ้างที่ต้องไปทำแล้วก็ได้เงินแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเงินประเภทที่1หรืองานประเภทที่1ก็เรียกว่า employee นะครับเป็นพนักงานนะเป็นลูกจ้างนะครับซึ่งการหารายได้จากวิธีนี้ก็คือการทำงานในบริษัทเช่น เราได้เดือนละ 50,000 บาทเงี้ยครับก็ได้เดือนละ 50,000 บาทนะเป็น fixed rate นะครับหรือว่าจะเป็นมีค่าคอมมิชชั่นต่างๆในการขายก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะก็หลักๆคือรายได้ก็คือเป็นรายได้ที่ตายตัวแน่นอนในทุกๆเดือนครับลักษณะของคนในกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มลูกค้าให้กับธุรกิจหลายประเภทนะครับอย่างธนาคารก็ถือว่าคนที่เป็น employee เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงเพราะได้รายได้ที่แน่นอนในทุกๆเดือนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่จะอธิบายให้ฟังก็คือ employee นะครับหรือเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2เรียกว่า self employed นะ self employed หมายความว่าอะไรครับก็คนที่มีความสามารถเฉพาะด้านนั่นแหละนะคนที่ต้องทำด้วยตัวเองถึงจะได้เงินนะครับเช่นอะไรครับจะได้นึกภาพหรือเห็นภาพได้ชัดนะคนประเภทนี้ก็คืออย่างเช่นหมอฟันอย่างเงี้ยชัดเจนมากหมอฟันเนี่ยก็คือต้องไปทำฟันใช้ความชำนาญความสามารถเฉพาะนะครับถึงจะได้เงินมาต้องไปขุด นะครับ หินปูนไปอุดฟันนะถึงจะได้เงินมาหรืองานที่เราต้องไปทำนะครับแล้วถึงจะได้มาคือต้องทำด้วยตัวเองด้วยนะถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเช่นเป็นอะไรดีเป็นทนายความก็ถือว่าเป็น self employed นะคนนี้ว่าความเก่งนะหลายๆคนก็เลือกที่จะมาทำกับเขาเป็นหมอผ่าตัดคนนี้ผ่าตัดเก่งนะก็ต้องมาทำกับเขาถ้าเขาไม่ทำก็ไม่ได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่างานที่เป็น self employed นะแต่บางคนสงสัยระหว่าง self employed ที่เป็นลักษณะทำด้วยตัวเองกับ business owner นะทำเจ้าของธุรกิจต่างกันตรงที่ถ้าเป็น self employed เนี่ยต้องทำด้วยตัวเองนะครับเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะของตัวเองเป็นหมอฟันนะครับเป็นทนายความนะครับเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอย่างนี้ก็ใช่ต้องเซ็น audit ด้วยตัวเองถ้าไม่เซ็นไม่ได้เงินนะครับแตกต่างจากเจ้าของธุรกิจตรงที่เจ้าของธุรกิจจะต้องมีคนมาทำให้แทนแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเงินด้านที่2ที่วันนี้จะพูดถึงนะครับก็เรียกว่า self employed นะ self employed เนี่ยก็คือเป็นลักษณะงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะของตัวเองในการทำความสามารถเฉพาะมีใบอนุญาตเฉพาะนะครับหรือต้องทำด้วยตัวเองนะถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ ทำด้วยตัวคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะ self employed แปลตรงตัวก็คือ จ้างงานตัวเองในการทำนั่นแหละนะครับ ถึงจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า self employed นะครับต่อมาครับอันนี้ด้านซ้ายนะก็คือเมื่อกี้พูดถึง employee นะครับแล้วก็พูดถึง self employed นะครับเป็นตัว E กับตัว S ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายถ้าใส่ไว้ในตาราง4ตารางกากบาทตารางเป็นเครื่องหมายบวกนะครับด้านบน employee ซ้ายบนซ้ายล่างซ้ายเป็น self employed ตรงนี้อยู่ในเรื่องที่เรียกว่าต้องเป็น active income active income ก็คือรายได้ที่ต้องทำงานถึงจะได้เงินไม่ทำงานไม่ได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพเป็นลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนกับคนที่ต้องทำธุรกิจนะครับด้วยตัวเอง self employed จ้างงานตัวเองแบบเนี้ยฟรีแลนซ์ต่างๆถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เงินนะครับต่อมาเรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะเงิน4ด้าน4ประเภทเนี่ย ก็คือด้านขวาเนี่ยขวาบนนะก็จะเรียกว่า business owner นะอันนี้ก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วล่ะจะแตกต่างจาก self employed อยู่นิดนึงนะครับถ้า self employed หรือคนที่ทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยก็คือต้องทำด้วยตัวเองเป็นหลักแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำแล้วเป็นเจ้าของนะครับก็คือเป็นเจ้าของระบบเช่นเปิดร้านกาแฟแล้วมีคนมาขายแทนอะไรแบบนี้ก็ตัวเองไม่ต้องทำนะครับหรือซื้อแฟรนไชส์มานะหรือว่าเป็น Network Marketing นะครับพวกขายตรงต่างๆที่แบบมีเครือข่ายด้านล่างเครือข่ายขายได้แบ่งส่วนแบ่งให้กับ ด้านบนแบบนี้นะอันนี้ก็เป็น business owner ประเภทหนึ่งนะครับหรือคนที่แบบมีลิขสิทธิ์นะให้แบบเขียนหนังสือแล้วตีพิมพ์แล้วมีคนซื้อได้ส่วนแบ่งแบบนี้อันนี้ก็คือถือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือทำเป็นธุรกิจที่ตัวเองไม่ต้องลงไปทำนะมีคนทำแทนให้แล้วแบบนี้ก็ถือว่าเป็น business owner มีลูกจ้างด้วยนะครับแบบนี้ อันเนี้ยถ้าเราไม่ทำเราก็ยังคงได้เงินอยู่เพราะว่ามีคนมาทำแทนเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะอยู่ในด้านขวาเขาเรียกว่าเป็น passive income ไม่ทำงานก็ยังได้เงินนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ต่อมาครับ เงินด้านที่4ละเป็นเงินที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับเงินด้านขวาล่างเนี่ยเขาเรียกว่า investor หรือเป็นนักลงทุนนั่นแหละนะครับนักลงทุนคือยังไงครับคืออย่างเจ้าของธุรกิจ business owner เนี่ยยังอาจจะต้องเข้าไปยุ่งบ้างนะเป็น ผู้นำเครือข่ายผู้นำขายตรงอยู่ยอดพีระมิดก็ต้องไปคอยไปพูดโน้มน้าวใจนะครับหรือว่า ต้องแบบเปิดร้านกาแฟร้านอาหารก็มีคนทำให้หมดเลยแต่ก็ต้องคอยไปดูแลบ้างนะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น passive แล้วแหละถึงจะไม่มีคนดูแลเราจัดระบบไว้ดีแล้วเนี่ยก็ยังคงได้เงินอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นด้านล่างแล้วเขาเรียกว่า investor นะด้านล่างขวานะครับเป็นลักษณะเงินที่เรียกว่า investor investor คืออะไรครับแปลตรงตัวคือนักลงทุนนั่นแหละนะก็คือลงทุนในรูปแบบง่ายๆเลยฝากธนาคารนะได้ 1% ก็ได้ในทุกปีนะครับได้เป็นประจำสม่ำเสมอโดยที่ไม่ต้องทำงานแล้วนะครับสามารถที่จะหยุดทำงานก็ยังมีเงินอยู่นะลงทุนในหุ้นนะครับที่ให้เงินปันผลพันธบัตรรัฐบาลที่มีรายได้ที่แน่นอนนะ ก็คือพูดง่ายเป็นนักลงทุนแล้วแหละเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปทำเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเงินเป็นลักษณะงานเงินด้านที่4หรือนักลงทุนนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าทั้ง4ด้านนั้นนะก็เป็นลักษณะการลงทุนนะครับที่สร้างเงินในแต่ละแบบซึ่งจะเห็นว่าถ้าด้านซ้ายเนี่ยต้องทำอยู่เรียกว่า active income active income ทำแล้วได้นะครับด้านขวาเนี่ยเป็น passive แล้วไม่ทำก็ยังเงินก็ยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังอยากจะมีรายได้แบบไหนนะ ก็หลายๆคนก็คงคิดว่าไม่ต้องทำงานแล้วมีเงินก็อาจจะดีนะหรือบางคนอาจจะคิดว่า ไม่ทำงานก็เบื่อเกินไปอย่างน้อยมีงานทำบ้างก็ดีนะครับก็แล้วแต่นะก็วันนี้มาเล่าให้ฟังกับเงิน4ด้านนะครับกับงาน4แบบซึ่งก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้า เลือกได้เนี่ยก็คงอยากจะเลือกเป็น business owner หรือเป็น investor นั่นแหละครับเพราะว่าเป็นงานที่แบบเราหยุดแล้วเงินก็ยังมีเงินอยู่นั่นเองนะ โอเควันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับเงิน4ด้านนะครับงาน4แบบ